คลิปนี้ก็นี่ไปซื้อหัวเกียร์มาใหม่นะครับ หัวเกียร์เครื่องตัดหญ้า หลังจากคลิปที่แล้วก็ ถอดให้ดูข้างในมันนะครับ นี่เป็นตัวเก่านี่ อันนี้ตัวใหม่ซื้อมา 450 ครับ แต่ในเพจก็เห็นบางอันก็100 กว่า แต่ไม่รู้ว่ามันทนหรือเปล่านะครับ แต่ก็นี่ครับ พอดี ไปถอดเห็นตัวนี้ นี่ ถอดนี่มันมีน็อตใส่อยู่ตรงนี้นะครับ มองเห็นกันไหมเนาะ นี่ มันมีน็อตใส่อยู่ตรงหัวนี้นะครับ พอดีผมถอดออกมาปุ๊บเห็นจารบีมันติดมา แต่ไม่รู้ว่ามันคือน็อตอะไรนะครับ จากที่ดูในอันนี้ก็ไม่เห็นมีน็อตอะไรนะครับ ก็ ผมก็เลยคิดว่าจะเอานี่ตัวนี้ครับ เป็นตัวอัดจารบีครับมาหมุนใส่ ซึ่งเกลียวมันเท่ากันครับ หมุนดูก็เข้า เอาไว้อัดง่ายครับทีนี้ เมื่อกี้เอามือป้ายกดลงไปครับเมื่อกี้ ทีนี้เรา พอดีผมมีกระบอกอยู่แล้ว ก็ เอาไว้ เอากระบอกมาก็ใส่จารบีแล้วก็อัดเข้าไป นะครับ นี่ถอดออกจาก ตวงผาน <laughs> ตวงผานไม่ได้ใช้แล้วเลยครับจารบี ใช้แต่น้ำมันเอา นี่ครับ น่าจะใช้ได้ ต้องรอดูตอนเอาอันนั้นมาอัดครับ เรียบร้อย นี่เพราะว่าข้างในนี่มันเป็นระบบเฟืองเดยมูเนาะครับเนาะ มันก็น่าจะต้องใช้จารบี ก็เรียบร้อยน็อตนี้ก็เก็บไว้ครับ ไว้ดีๆหกเหลี่ยมครับหกเหลี่ยม แต่ไม่รู้นะครับว่าเบอร์อะไร ก็ได้มาทั้งชุดนะครับ ชุดนี้เลยครับ ทั้งหมดเลยครับ แล้วก็ใส่เข้าไป โอ้ตัวนี้ก็มีเฟืองอีกครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป โอ้ ลืมไปครับว่าเกลียวขวาเกลียวซ้ายสลับกัน เดี๋ยวเราก็จะมาถอดน็อตตัวนี้ออก น็อตมันไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้จะใหญ่ตัวนี้จะเล็กนี่อันนี้เล็ก อันนี้เป็นน็อตล็อกมันน็อต ล็อกทะลุเลย ตัวนี้มีน็อตที่ล็อกน็อตแค่ข้างเดียวนะครับ แต่ไอตัวนี้เขาทำมาสองข้างเลยครับ ก็จะบีทาก่อนครับให้มัน หล่อลื่นนิดนึง ให้มันหล่อลื่น หล่อไหล <laughs> แล้วค่อยเอามาเสียบลึบ เลยนะครับ ไหนล่ะ นี่นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ ไหน ซึ่งถ้าไม่ทำแบบนี้ก็เราก็ คลายน็อต ไหนนี่น็อตแบบนี้นะครับจะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ ก็คลายออกแล้วก็เอามือมาป้ายจะหรือป้ายอัดเข้าไปอย่างนั้นก็ได้ครับ แต่ว่ามันจะช้านิดนึงนะครับ น็อตให้ตรงครับ ก็จบแค่นี้เลยครับ โอเคนะครับเนาะคลิปนี้ประมาณนี้เลยครับ